เสาหลังคารถไถที่มันดูสูงดูใหญ่ บางคนมองว่าน่าเกลียดไม่สมส่วนนะครับ มันมีเหตุผลในการออกแบบมาแบบนี้อยู่ครับ ไปดูกันครับว่าทำไมครับนี่ครับ โอ้โห รถไถพลิกคว่ำครับ หลายคนก็มองว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ใครเห็นก็บอกว่าตายครับ แต่เชื่อไหมครับว่าไม่เป็นไรครับ ผู้ขับขี่รถไถคันนี้ยังอยู่ดีมีสุขครับ อยู่รอดปลอดภัยครับ เนี่ยครับเขาออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ครับ เสามันจะค้ำยันพื้นไว้ครับ หลายแบรนด์ก็ทำออกมาครับ แบรนด์ในท้องตลาดบ้านเราก็เห็นมีแล้วนะครับ มีเสาหลังคานิรภัยที่เป็นเสาใหญ่ๆสูงๆนะครับ เห็นทำออกมาแล้วครับ ยิ่งเป็นรถมาจากอินเดียนี่เขาก็ทำออกมากันแทบทุกแบรนด์นะครับ นะครับ นี่ความสูญเสียครับที่เกิดขึ้นนะครับ จากรถที่ไม่มีเสาหลังคานิรภัยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถรุ่นเก่าๆครับ นะครับ ผู้ออกแบบมาเขาก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียที่ไม่คาดคิดแบบนี้ครับ